สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงก่อนเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีป่าลุงไหม
สบายดีป่าลุง
เออ มื้อนี้ถ่าหยังมื้อนี้ ป๊าด คุณเนยยังบ่กลับอยู่ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่กลับนาง ว่านางสิถ่ากินแกงหน่อไม้บ่ สิตักแบ่งให้ใส่ถุงให้นางเมือกิน ยามมันค่ำทางนาง
เอาใส่หอยนำ
โอ้ย อย่าเอาใส่บักหอยนำว่าซั่น เดี๋ยวๆ พี่น้อง อย่าเผา อย่าเผาลูก อย่าเผา ย่อมาใกล้ๆ ย่อมาใกล้ๆ กำลังจะแกงหน่อไม้ โต๊ะ ตั้งไว้ ตั้งไว้ เออ ตั้งไว้ลูก
เอาใส่เด้อ
พอแล้ว มือไปบายมา มานี่พี่น้อง กำลังตำข้าวเบือใส่
เอาสิล้างเด้อ
เออ ไปล้างซะ น่าอยากซอย เอาไป ไปล้างมือก่อน ล้างสะอาดเด้อ จังฮุบมาให้แม่ แล้วจังฮุบมาให้แม่ พี่น้อง อันนี้ตำข้าวเบือใส่ปลาแดกแป้งนัวไปเรียบร้อยพี่น้อง แล้วจะใส่บักบวบ นางอยากใส่บักบวบกับบักหอยนี่พี่น้อง เห็นบ่ นางอยากใส่เองนาง เบิ่งเบิ่งแม่สิล้างให้ เอาใส่เลย ตำใส่เลย ย่อลงมา ย่อลงมา นางอยากซอยแกงหน่อไม้ อ้าวพี่น้อง ช่วยกันคนละไม้ละมือ อ้าว เหี่ยเบิดเลยบาดนี่ เอาเก็บใส่เลยบาด โอ้ย ซ้ำสิแซ่บนะ ไปเลย ฮุบใส่ ฮุบใส่ เออ นั่นแม่ว่าแล้ว เอาใส่กะปูไปนำ นางก็จะใส่กะปูลงไปหม้อหน่อไม้ แกงหน่อไม้ สะเด็ดน้ำก่อน ที่แม่ว่ามันจะง่ายเลย
เลยบ่
บ่ ฮุบใส่เทื่อละหมาก กำใส่ เออ กำลง โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิรอดอยู่บ่ ให้นางซอยเฮ็ดกินมื้อนี้ โอ้ย อ้าว สิเบิดแล้ว สิเบิดแล้ว ใส่บวบนำ พ่อใหญ่ดาวใส่บวบ
สบายดีพี่น้อง แกงหน่อไม้ยามแลง
ถ้าก็ใส่บวบนำ
หอมไหม
ไปใส่ดังนาง ที่นางยังเป็นหวัดอยู่
รอเดี๋ยวสิใส่เอง
ให้พ่อใส่ลูก เลยใส่แต่บักหอย พอใส่ละคนคน โอ้ นางก็มาซอยเด้อ มื้อนี้คุณเนย แล้วก็งุ้มไว้ให้อีกพี่น้อง เรียบร้อยขนาด
เออ ให้เรียบร้อย
ถ้าใส่แต่ผักขะแยงแล้วก็ผักสะแงะนำ ผักสะแยงจักหน่อยจังใส่ให้บัวเปื่อยซะก่อน ปิดไปก่อน ปิดฝาปลาแดก สวัสดีค่ะ มาต้มเด้อ
ถ้าได้ต้ม เอาให้แม่ต้มให้
แม่ต้มให้ แกงหน่อไม้ยำแรงพี่น้องเอ้ย
นะคะแยงไปเลย
อื้อหือ ผักขะแยงกับผัก
คนนี้
ขะแยงพี่น้อง ผักสะแงะอันน้องน้ำมันเอิ้น
ทั้งบ้านทั้งห้องนะ พักยังก็ พักขะแยง
ผักหยังซะ
แย่ก็พักขะแยงลงไป เริ่มหอมไปได้ แกงแบบขมๆมาเนี่ย น้ำโบราณมานะมัน
เสียงน้ำต้นน่ะสิดังหน่อยพี่น้องเอ้ย ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเทิงฟ้า โอ้น บรรยากาศ
ยังมาเห่าสนั่น ใส่แล้วพักแย่
ใช่แล้วเหลือ
ใส่แล้วเห็นมา
ตักเลยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ยามแลงๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
หอนๆเลยพี่น้องมีกระปูมีหอยใส่ครบทุกอย่างเลย
หมากบัวพร้อมสิ มันบดนั่นเนาะ
ใส่ปลาแดกในไฮมันแสบอยู่ได้ รสชาติต่างกันอยู่
อื้อหือพี่น้อง
เต็มๆเลยพี่น้อง
ก็แหละ นั่นบ่เป็นหยังดอกหมา อร่อย
บวบ
อื้อหือ
ไป พร้อมสดแล้วพี่น้อง
พี่น้อง สุดยอด อาศัยบ่ได้อีกเลยพี่น้องเอ้ย
มากินกระปูแล้วเอากระปูแล้ว
เอาเลย
กินกิน
เรียบร้อยพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงเด้อ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงแกงหน่อไม้เหมือนกันเลยพี่น้องเด้อ
อื้อหือ
อย่าป้าลูกมันสิพา
ไหลแทงหลัง
พี่อย่ามาอีกอย่ามาของเทิงพี่
ยังแทงหลังเนาะ
เดี๋ยวสิขาด
หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
หิวแห้งเลยนี่ยังหิวเลย
กินข้าวแลงเหมือนกันเด้อพี่น้อง
เหนื่อยเลย บ่วง ดูกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดทุกคนพี่น้องอากาศก็ยามแลงมามันก็อยาก
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้
เย็นๆในยามแลงมา เขาฮ้อนๆเลย
อย่างบ่คือฮอดลงได้แล้วไปแก้วเสือออก
มันคือไงแบบเด้อ
ก็แบบใหม่วะนึง
มกเขียด
มันเขียดนะ แซ่บบ่
ถูกปูเหมาคือแบบว่า
มันจะกินยังหน่อยเนาะ
ชิมมกเขียดกันหน่อยมาให้ชิม เราเอาให้ติดใจ
ผักหนุนเนาะ แซ่บ
ครับ แซ่บๆพี่น้องมกเขียด นี่แกงใส่หมูหอยนะมึง
โอ้ย
แซ่บอยู่ได้มื้อนี้
ยำแดงก็แซ่บบ่
แกงอะไรก็แซ่บคือเขา
ถูกน้อยก่อน
กลางคืนก็ยังแกงนะ
หอยพี่น้อง
จูบไว้มันฮ้อน
จูบไปดวงนี่พี่น้องเอ้ย
มาโคตรแบบอาหารย่างกินอยู่
หึ
มาไหน โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์เลยเนาะ
โค้งกับแม่ว่ามาได้กินข้าวเด้อ
อะไรนะ โคมพวก
โค้งกับโค้งเอาไว้สิ โค้งเคียนนี่แหละฮะ
เห็นกันอยู่ตลอดก็เฮา
ข้างในเขียนหน่อยเอามาขายเห็นเด้อ
เออ
เอาใจเขียนหน่อยนะ
เออ ต้องถึงก็ทำเนาะ
เออ
กินยากนะ
มึงถึงบ่
แกง
แกง
อ้อมพักสังคม
ตั้งคมแล้วก็จากบัวมันแน่
บ่หักบ่
แม่นบ่จ๊ะ
เออ ไม่ตาย
มึงตาบ่หลุดน่ะ
คันแดงครับ
คันใหม่เลย
แม่นบ่
ตายเก่า
อ่ะกระโดด อ่ะเพื่อเมื่อเลย บ่ไปเมื่อบ่ได้ ไปเลย
บ่แว่บ่ได้เนาะใช่ไหม ข้าวกับหุงจักมดบานเนาะ
โอ้ยจังหวัดนะจะพูด
ไม่ใช่ว่า
ไปจะพูด
บ่ว่างไหมโอ้โห
ไปอยู่ไหนนะ
เกียดมันยังมาอยู่ ถึงหนึ่งเข่าหายังมามาซอย กระโดด
เปลี่ยนกันยังไม่ซ้ำ
อืม ขี่รถเนี่ยเอ็มเลย
ห้อยนัวพี่น้อง
แกงหน่อยหน่อยมันเนาะ ไม่ได้จูบเลย ง่ายๆไม่จูบเนี่ย
ไปเพื่อได้กินเพื่อได้กินแล้ว
เกะก็ได้ตื่น บอกคุณครูไป
ถ้าไปที่ได้มกเนาะเสียกันนะ
อืม
ไม่ได้กินมกแจ้เพิ่งเลยพี่น้อง
ปีนี้ฮักสิมกสิบ่ไอ้เดี๋ยวแล้วเขา
พอแล้วไม่เจอ มันจะแกงเนาะ
มันจะแกง
จะนัวเขา จะนัวเขาอยู่เทิงหัวเนาะดูดูดู
หลายคนงามคือว่าได้ยินในคิดฮอดบ้าน
อารมณ์ระหว่าง
บรรยากาศดี
ตาม
กูไหวอ่ะ
อืมเนี่ยมาท่านในกู้
เพิ่นก็มีบ่าวส่วนตัวของเพิ่นเด้อว่าดาวพี่น้อง
ตื่นมาแล้วตกลง อย่าหากระเห็น
แต่บ่มี ชิโน่
มันชะนูคือหมู เขาเฮ็ดกับข้าวแกงมึงแล้วมันจังหรือบ่ เป็นพร แกงมึง
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมันบ่ดังเพิ่นน่ะแม่
เคยเป็น
เป็นชิโนวาวนะ
ต้องมัน ต้องใหญ่ๆ
บ่ต้องแคทได้สักคอยทุกคน
ไป
เป็นใคร
ถ้าใครนะ
เป็นบ่าวอยู่
บ่ที่เจ้าไฟของบ่าวเขาก่อนบ่าว
ไร
น้องเพิ่นบ่
ไล่บ่
น้องเพิ่นบ่เอาแล้ว
จังไร
ได้อยากให้บ่
ไข่ขั้นแล้วก็ไล่
ไล่คนหนึ่งนะทั้งผู้
อืม
หน้าทั้งหน้าเขาบดา
ผู้ทางไปมัน นั่นก็คือ
น้องผู้ขายตลาดหรืออ้ายผู้ขายตลาดวะเตี๋ยนะน้องเริ่มด้วยน้องใครวะ
อืมทางเริ่มบ่ น้อง
ยังดูดหอยได้ไหมวะ
เรียนบ่ เริ่มมาเรียน หมักเห็ดเนาะ ถูกห้อยฉะนั้น
แล้วก็มักอยู่เก็บบ่เป็น เคยปล่อยแต่ยังน้อยเลยพอยามอะไรอยากปล่อย
ไม่ค่อยเห็ดบ่
เขาให้หายแต่ยังน้อยเคยบ่เป็น เคยบ่ขึ้น
ถ้าเอาแล้วเขาบ่เห็นหายที่เนาะ
เห็ดเองบ่นี่
เฮ็ดอยู่แล้วคันจ้างเขา
เออ
ของพ่อน้องแม่มบ่ เป็นของพ่อคำพอง
มันพอคำพ้อง
อืม
สามารถไปลุมไปล่มอยู่เทิงเนาะ
บ่าวเขาเจ้าใหญ่เลย ว้าวอะ ว้าวไทย
กินข้าวเย็นได้บ่
เออเห็นดิ ให้กันเลย จะไปจับตัวกัน
จุ่มมาก็ได้
อ่ะปิดละ มันแสบอยู่มกเขียดสักหน่อย จำกับใบตองปีนเลย หอมดีเนาะ
อืม มันยังไข่
ใส่สมุนไพรพี่เนาะ ใส่ใบมะกรูดหอมสิหอม
มันจะไปหูเนาะ
กินกับปูกันแล้วแบบนี้นะ
โอ้ยต้นเห่าเถอะ
คอคน
เอาคอ
อืม จะบวบน้ำเลยหอมหวานหวาน
นี่ ถือบ่ได้ ได้เชย อย่าเพิ่ม
ลุกก็
มันเกินมันบ่เห่าดอก มีแต่เพิ่นนี่แหละ
เสาไว้เพิ่นนะ
มันกินบ่ได้กินกับบ่ชนนะ นางแน่บ่ จะบ่ดื้อนั่นนะ
ผักดู ก
ทำไปเรากินข้าวแล้วคือบักคอนนะ อ๋อ
พอกินบ่
อีกเหลือ
ผมอยากให้
ทำมันยังแซ่บอยู่ดิ แกงพอดีกินถึงหอดแล้วนะ บ่หลายบ่น้อยพออิ่ม
พอดีคิดหอดทำไมวะ
มันอยากอึดเนาะ น้ำแรกนะ
ให้ปลูกก็ไม่เลี้ยงน้องเลยขายดีได้เพียงเดี๋ยวมันก็จะอ่อน
มันคือหัวค่ำเขาจะขาย
นั่นแบบ
ช่วงนี้เขากำลังฮุดขายเนาะ
ลาไปพี่น้องเอ้ย สุดยอด ตอนแรงๆกัน
สบายดีพี่น้องขอมขอบใจพี่น้องอะไรที่เขามากินข้าวแรงน้ำกัน
สบายดีพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมือกับเขาแนวติด